สวัสดีครับ ผมนายพหลเรือนทองดีนะครับครูเก่งนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปการสอนเรื่องดนตรีในท้องถิ่นนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้ทำคลิปนะครับ ใช้ในโรงเรียนอนุบาลราชบุรีเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก เครื่องดนตรีแต่ละภาคกันนะครับ4ภาค วันนี้ ภาคแรกเลย ภาคกลางครับ นะครับ เครื่องดนตรีภาคกลางนะครับ เครื่องดนตรีแรกเลยระนาดเอกนะครับ เป็น ไว้ใช้กับวงดนตรีไทยนะครับ ระนาดเอก ของไทยนะครับ จะมีทั้งหมด 21 ลูกนะระนาดเอกมอญนะครับ จะมีทั้งหมด 22 ลูก มาดู เครื่องดนตรีต่อไปครับ สองกองยาวนะครับ ก็เป็นเครื่องดนตรีภาคกลางนะครับ กองยาวจะใช้พิธีแห่ต่างๆนะครับ ไว้เป็นงานบวชงานกฐินต่างๆครับ ก็จะใช้กองยาวมาตีนะครับ เป็นเครื่องดนตรีทางภาคกลางนะครับ ไปพบกับเครื่องดนตรีที่3นะครับผม โยโย่ นะครับตะโพนนะครับ ตะโพนนะครับก็ถือว่าเป็น ครูใหญ่ทางดนตรีไทยเลยนะครับ จะใช้ไว้ตีกับดนตรีไทยนะครับ บรรเลงเครื่องดนตรีไทยนะครับ จบแล้วนะครับ เครื่องดนตรีทางภาคกลางนะครับ จะ โยโย โยฮิฮิฮิเฮ้ Put you hands up นะต่อไปมาชมกับ เครื่องตีทางภาคเหนือแล้วกันนะครับ1ซึงนะครับ เป็นเครื่องตีทางภาคเหนือนะครับ เป็นเครื่องตีทางพื้นบ้านนะครับ เป็นเครื่องสายมีอยู่4สายนะครับ ครับเครื่องตีที่2นี้ครับ ชื่อว่ากองสะบัดชัยนะครับ โยโย นะครับ กองสะบัดชัยนะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยทำหน้าที่ไว้ ตีรบในการยามศึกนะครับ เอาฤกษ์เอาชัย ไว้ใช้ในพระราชพิธีนะครับ เป็นเครื่องตีทางภาคเหนือนะครับ โชเฮเฮเฮ โชเฮนะครับผมเครื่องตีต่อไปนะครับ ปีจุมนะครับ เป็นเครื่องตีทางภาคเหนือนะครับ ไว้ใช้ขับ เพลงซอเพลงพื้นบ้านเพลงล้านนานะครับผม สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เข้าสู่ ภาคอีสานนะครับ ทางภาคอีสานนี่บอกให้นะครับ เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่มีความสนุกสนานมากนะครับ เดี๋ยวมารับชมนะครับ ว่าเครื่องดนตรีภาคอีสานมีอะไรบ้าง Put your hands up.
ครับเครื่องตีที่ นี่นะครับชิ้นแรกของภาคอีสานนะครับเรียกว่าโปงลางนะครับโปงลางก็จะเป็นเครื่องตีนะครับ จะไว้ใช้กับวงโปงลางนักเรียนต้องรู้จักแน่เลยลูลูลาล่านะครับโปงลางสะออนที่ดังนี่ครับนี่เลยเครื่องตีนี้เลยนะครับ โหวดนะครับเครื่องตี2นะครับโหวดเป็นเครื่องตีทางเป็นเครื่องเป่านะครับเป็นเครื่องตีทางภาคอีสานนะครับจะไว้ใช้หมุนมันจะมีเสียงมันโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ เครื่องตีที่3นะครับพิณนะครับ พิณก็จะใช้บรรเลงในวงโปงลาง วงแคนวงพิณนะครับเป็นใช้บรรเลงบทเพลงที่สนุกสนานนะครับก็พิณก็จะมีทั้งหมด3สายนะครับนักเรียน เชะเฮฮิฮิ มาพบกับเครื่องตีทางภาคสุดท้ายแล้วแล้วกัน ภาคอะไรเอ่ยนักเรียน กลางไปแล้วเหนือไปแล้วอีสานไปแล้วอ๋อ ภาคใต้ครับภาคใต้เดี๋ยวมาดูนะครับเครื่องตีภาคใต้มีอะไรบ้าง เครื่องตีของภาคใต้นะครับเครื่องตีแรกนะครับของคู่นะครับ ของคู่นี่ก็ใช้วงตีปีพาทชาตรีนะครับวงมโนรา เสียงมันจะออกนิ่งนอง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 ตึงตึง นะครับเครื่องตีที่2นะครับของภาคใต้นะครับ กลองโนรานะครับ จะใช้ในประกอบการแสดงรำมโนรานะครับผม โย่นะครับมาพบกับเครื่องดนตรีสุดท้ายแล้วและภาคสุดท้ายนะครับ คือเครื่องตีปี่ไฉนนะครับ ดูลำตัวนั้นมันสามารถถอดได้ออกได้นะครับเป็น2ลำต้นนะครับ ปี่ไฉนนะครับจะใช้ในงานเพลงพระราชพิธีต่างๆนะครับไว้ใช้ ขบวนแห่นะครับ ครับผม ครูก็ได้ สอนอธิบายนะครับเครื่องตีแต่ละภาคทั้ง4ภาคไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรียนไปดูไปชมนะครับแล้วก็ ไปทำใบงานมากันบ้านที่ให้ไปด้วยนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับครูก็ รักและคิดถึงนักเรียนทุกคนนะครับขอให้เรียนปลอดภัยจากโควิดนะครับ ผ่านพ้นไปด้วยดีและไว้พบกัน โรงเรียนเปิดนะครับ และอย่าลืมครับไว้ติดตามคลิปกันต่อไปนะครับนักเรียนรักนะครับนักเรียนทุกคนบ๊ายบาย